꽉 잡아 날 덮치기 전에 내 맘이 널 놓치기 전에 Say what you want, say what you want. 네가 진짜로 원하는 게 뭐야? 잡아 날 덮치기 전에.
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็มาพบกับเกมDon't Starve Together นะครับผมกะ เอ้ยก็หายไปนานมากเลย นานจนแบบแทบไม่ได้ลงคลิปอะไรสักอย่างเลยอ่ะ เดี๋ยว ก็ลงคลิป Left 4 Dead ไปแล้วล่ะ ตอนต่อจากไอ้นี่แหละ นะ ซึ่งติดเยอะมาก แล้วก็ช่วงนั้นช่วงตอนที่ผมอัปโหลดMinecraft Story Mode ลงไปรู้สึกว่าผม ตอนช่วงนั้นไม่สบาย แต่ว่าก็ยังฝืน cast ต่อไป ฝืน cast จนแบบ อาการมันไม่ไหวแล้วอะเข้าใจไหม คือก็เห็นแบบเสียงดังโอออกอารมณ์เอ็กเซนยังไงนู่นนี่นั่น แต่อันที่จริงคือ ไม่ไหวเลยไอ้จุดนั้นผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ก็เลยปิดไว้นั้นก็เลย Minecraft Story Mode ก็พักไว้ก่อน อันที่จริง Minecraft Story Mode มันออก episode ใหม่มาแล้ว ซึ่ง episode นั้นคือ The Order Up เอ้ย Order Up นั่นแหละ แต่ว่าผมยังไม่เล่นถึงตรงนั้น แต่มันมีหลายคนที่เล่นไปถึงจบตรงนั้นแล้วนัก cast เกมก็นะเล่นไปเล่นจนไปถึงจุดนั้นแล้ว แต่ผมยังไม่ถึงเลย เพิ่งจะมา ตามหลังเขานะ โอเค วันนี้ผมจะมาไม่ได้มาเล่นเกม Don't Starve นะครับผม แต่จะมา รีวิว ตัวในเกม Don't Starve นะครับผม ไอพวก character ตัวการไอตัวละครพวกนี้แหละความสามารถของมันว่ามีอะไรบ้าง แต่มันมีอัปเดตมาใหม่ก็คืออัปเดตตัวละครตัวใหม่มานะครับผมคือ ตัว นี่แม็กเวลนะฮะ ซึ่งแม็กเวลตัวนี้มันไม่ได้ต่างจากของ mod นะครับผมมันก็ผมคิดว่าน่าจะมีความสามารถ อย่างอื่นแหละ ความสามารถมากกว่า mod นะ โอเค หรือไม่ก็มันอาจจะเหมือนกันแหละแต่แค่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน mod นะโอเค เราก็จะมารีวิวตัวนี้ครับคือ Wilson นะครับโอเค เริ่มกันเลย เออ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เกี่ยว Wilson แกใส่กระโปรงด้วยเหรอ เวรกรรม โอ้ยิ่งหนัก โอเค ไม่เป็นไร เราเอาธรรมดาธรรมดาเลยใส่ถุงมือใส่ถุงมืออย่างเดียวแหละโอเค เราไม่ได้มาเล่นนะ อันนี้เป็นพวก ชุด character นะฮะ ก็จะมีพวกสวมใส่อุปกรณ์ โอเค เรามาแล้ว สังเกตนะครับผมคือตัว Wilson ยังเป็นรูปเหมือนเดิมนะ ตัวเกมก็เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนไปเฉพาะไอ้ตัวนี้นะครับผมนะ แล้วก็ ความสามารถของ Wilson เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเสียงเกมในเสียงในนี้มันดังเกินไปหรือเปล่า โอเคนะ เดี๋ยวผมขอไปตรวจเช็คอีกรอบ เดี๋ยวกลับมา ไม่ได้เสียงดังอะไรหรอกเนาะว่าเอาล่ะ เรามาดูความสามารถพิเศษของ Wilson กันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวนี่เพิ่งกลับมานี่เย็นแล้วเหรอ โอ้โหทำไมมันเร็วกันจังเลยเนี่ย เดี๋ยว เปิด Keep Inventory แป๊บ เอ้ย เปิดไม่ใช่ Keep Inventory ไอ้ Too Many Item เออ พูดผิด เอาแคมป์ไฟมาก่อน แม่งใกล้มืดแล้ว เวนเอ้ย นี่มารีวิวนะโฟยไม่ได้มาเล่น โอเค ความสามารถของ Wilson นะครับผม คือ Wilson เนี้ย ผมคิดว่า Wilson นี้เป็นตัวที่แบบเล่นแบบ simple มากที่สุดแล้วนะ เล่นแบบโคตร simple มากที่สุด ไม่มีข้อดีข้อเสียอะไร แต่จะมี Wilson ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตนะเล่นไปเรื่อยๆ Wilson นี้เขา มันจะมีหนวดขึ้นไอ้ตรงนี้นะ ไปหนวดยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ตอนนี้คือมันไม่มีหนวด คือมันต้องเล่นนานไปเรื่อย ผมจำไม่ได้ว่ามันจะสักกี่วันไม่รู้ ประมาณ 5-6 วันมั้ง หนวดมันถึงจะขึ้น พอขึ้นเขาเนี่ยมันก็ยาวไปเรื่อยเรื่อยๆเลย เราสามารถตัดหนวดของ Wilson นำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับผม เดี๋ยว ไอตัวอุปกรณ์ตัดหนวดก็ไอตัวนี้ ไอตัวนี้นะ เหมือนกับไอที่เราเอาไปใช้ตัดไอเจ้า จะเรียกว่าไง เรียกไอควายมั้ง <laughs> ไอควายตัวนั้นมั้ง <laughs> ไม่รู้ดิ ซึ่งเราสามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการตัดขนคลิกเข้าไปแล้วตัด แต่ตอนนี้มันเราไม่มีนะครับผม โอเค มันตอนนี้ก็ไล่ประโยชน์ไปอยู่ แต่ประโยชน์ของขนของไอ้ขนเขาของมันอ่ะ ของ Wilson อ่ะ มีประโยชน์ตรงนี้ มันอยู่ในช่องไอ้นี่นะฮะ ช่องไอ้คล้ายๆ magic นี่แหละ มันสามารถ craft ไอ้นี่ได้ฮะ คือหนวดของ Wilson นะฮะ เอาหนวดของ Wilson นี้ไป craft เป็น <coughs> ไอตัวนั้นอะ คือจะเรียกแปลเป็นภาษาไทยยังไงดี <laughs> แปลไม่ออก แล้วก็เราแค่ใช้บอร์ดไม้ คือได้มาจากมาตัดไอ้ต้นไม้แล้วมาแปรรูปนะ จากนี่ไอ้ต้นไม้นี้เรามาแปรรูปให้เป็นแผ่นไม้บอร์ดแบบนี้ แล้วเราก็ต้อง ซึ่งการทำเนี้ยเราใช้ขนหนวดของ Wilson เอ้ยไม่ใช่ขนหนวด <laughs> ไอ้เรียกว่า เรียกจะเรียกว่าหนวดหรือเขาดี เขาสิ เออ ใช้เขาของ Wilson 4 อัน แล้วก็มันต้องเสียเลือด 40 นะฮะ ซึ่งตอนนี้เลือดผมมี 50 ถ้าเกิดว่า craft ไปแน่นอนฮะ เรามาลอง craft ดูฮะ craft ไปเสียเลือด 40 นะครับผม แล้วแม่งโคตรมืดเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยว มันมืดเกินไปเราก็ต้องเปิดปรับไฟหน่อยเนี่ยฮะ นี่คือความสามารถพิเศษของ Wilson ฮะ เราสามารถ craft ไอ้ตัวนี้มาได้และ ผมคิดว่า Wilson เนี่ย ซึ่งกระเพาะอาหารกับเลือดนี้ผม ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทุกตัวละครนะตอนเวลาอยู่ตอนคืน คือถ้าเกิดว่าออกไปไกลมากที่สุดแล้วนะแล้วค่าสมองนี้จะลดเยอะมากเยอะแบบโคตรเยอะเลยอะ เวลาอยู่ตอนกลางคืนแล้วออกไม่ใช่ไฟแคมป์ไฟแบบนี้เดี๋ยวผมจะรอให้มันตอนกลางคืนมืดอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง Wilson ไอตัวนี้ถ้าเกิดว่าหากว่าเราตาย เราดูสิว่าเราตายเดี๋ยว ขอเลือดหิวก่อนขอดู เลือดของ Wilson ฮะเลือดของ Wilson อันนี้ปกติก็ทุกตัวก็ต้องเป็นเลือดประมาณ150ค่าอาหารคือ50นะฮะค่าส่วนค่าสมองคือ200อันนี้คือ ของ Wilson นะครับผมแต่ ความสามารถพิเศษเนี้ย คือตอนเวลาตายนะไอตัวนี้ คือตอนเวลาเราตาย เดี๋ยว ทำไงดีให้ตัวเองเดี๋ยวจะหาวิธีฆ่าตัวตายของตัวเองก่อน มันฆ่าไงวะอ่ะงั้น กูสร้างอันนี้มาเยอะแล้วกัน มากูสร้างนี้มาให้เยอะเลย ไอ้นี่ เอาอะไรนี้ กูสร้างเยอะเลยจะให้ตาย เอากันไปมา เดี๋ยววาง ใกล้เดี้ยงยังใกล้เดี้ยงยังไม่เดี้ยงเว้ย เลือดเหลือ30แม่งฆ่าตัวตายไงดีวะ ชิบหาย เอากันพาวเดอร์มาแล้วกัน แล้วก็เอาไฟมาจุด <laughs> พูดแบบเวลาตอนเวลาหาวิธีฆ่าตัวตายหายากมาก โอเค เลือดลดเรียบร้อยแล้วก็นะรูปตอนเวลาตายรูปผีก็จะเป็นรูปแบบนี้ ส่วน ดีนะฮะสังเกตด้านขวามือจะมีรูปของเหมือนเป็นเนื้อสุจิอะไรสักอย่างของมันเนี่ย กดเข้าไปก็คือไอ้ตัวที่เราสร้างนี่แหละมีตั้ง4ตัวเนี่ยกดเข้าไปฮะ เราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ นะนี่คือความสามารถพิเศษของ Wilson นะฮะทำได้เฉพาะของ Wilson เท่านั้นนะฮะ ทำได้เฉพาะของ Wilson เท่านั้นขอย้ำนะฮะถ้าคุณมีหนวด คุณต้องมีหนวดของ Wilson แต่ถ้าคุณไม่มีก็ทำไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ mod มันก็ฉลาดมันก็สามารถสร้างหนวดของ Wilson มาได้อะ เดี๋ยวนี้ mod มันสามารถเอาหนวดของ Wilson แบบไม่จำเป็นต้องไปหาไม่จำเป็นต้องมี Wilson อะ ไปหาหนวดจากที่ ไปหาหนวดของ Wilson ก็คือไปหาของ craft ก็คือไอ้ขนวัวขนควายอะไรนั่นแหละ เอามา craft เป็นหนวด Wilson ได้นะ mod มันก็ฉลาดมากแล้วเดี๋ยวนี้ นะ โอเค ซึ่งถ้าเกิดว่าผมไม่แน่ใจว่าคือ patch ไออัปเดตก่อนคือเราสามารถคุยกับประตูแล้วเกิดได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาลองดูซิว่า patch อัปเดตใหม่ครั้งนี้คุยกับประตูแล้ว มันจะตัวเรามันจะเกิดหรือเปล่านะ เรา นั่นแหละ เหมือนเดิม โคตร โคตรอุบาทมากเลยหาวิธีการตัวตายฆ่าตัวตาย อ่ะ จุดไฟเผาตัวเอง อ่ะลดเรื่อยๆลดเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะ ตาย โอเค เรามาดูซิว่า เมื่อ patch อัพไม่ใช่ patch นั่นแหละ เมื่ออัปเดตนู่นนะ เขาสามารถ ผมคิดว่ามันอัปเดตนานแล้วล่ะ คุยกับประตูแล้วจะเกิด ดูซิว่าอัปเดตใหม่ครั้งนี้ คุยกับประตูแล้วเกิดหรือเปล่า GG ครับผม เป็นอันสรุปว่า Wilson เมื่อแต่ก่อนคุยกับประตูนะฮะ เกิดนะฮะ คุยกับประตูอันนี้แล้วเกิด แต่ครั้งนี้ไม่เกิดนะฮะผม เสียใจด้วยนะฮะ อัปเดตครั้งนี้เขา ผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนอัปเดตตั้งนานแล้วล่ะ คิดว่านะ คิดว่าน่าจะแก้ตั้งนานแล้วนะ GG นะฮะ <laughs> ลาก่อย ทำไม่ได้ หรือว่าเป็นเพราะเราไม่เปลี่ยนอะไรวะ ไม่แน่ใจแต่ผมอันนี้ของผมทำไม่ได้นะ แต่ของคนอื่นน่าจะทำได้ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเค เราไปดูตัวอื่นดีกว่า ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ นอกจากหนวดกับสร้างไอ้ตัวนี้ แล้วก็ประตู แต่ก่อนผมคิดว่ามันคุยได้ แต่นี้ทำไมมันไม่ได้ก็ไม่รู้นะ โอเค ไปตัวอื่นกันได้นะฮะ โอเค ไป กดรีเซ็ตแป้ง ขอเพิ่มเติมอะไรนิดๆหน่อยๆของไอตัว Wilson เมื่อกี้นะฮะ ที่บอกไปว่าประตูนะมันเข้าไปคุยกับประตูแล้วมันไม่เกิดนี่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการปรับเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ คือมันจะมีตรงคำว่า survival นะ มันปรับตรง survival อะ ถ้าคุณเล่นจริงๆ ปรับเป็น Endless Mode ไม่แน่ใจว่าภาพเกิดว่าปรับเป็น Endless Mode แล้วทีเนี้ยมันจะเกิดตรงประตูให้หรือเปล่าว่ากดคุยเราตายแล้วไปกดตรงคุยประตูอะ แล้วเราจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่านี้ก็ไม่รู้นะ ปรับเป็น Endless Mode แต่ผมคิดว่าน่ายังจะได้อยู่ในปัจจุบันนะ คิดว่าเฉยๆแต่ผมยังไม่เคยทำเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นที่ผู้รู้ก็ช่วยกันมาตอบหน่อยนะฮะ ไอ้พวกผู้รู้ทั้งหลายแหล่ <laughs> กรุณาช่วยผมด้วย <laughs> นะ คือข้อมูลผมก็ไม่ได้ปาไปถึงตรงนั้นสักมากเท่าไหร่ นะ โอเค เกินไปนิดๆหน่อยๆสำหรับ ไอ้นี่แหละ Wilson แค่นี้เดี๋ยวเราไปดูตัวละครอื่นกันก่อนดีกว่า
I'll be your guardian angel, your sweet company.